อ้วน
ก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองครับเพราะว่าคิดว่าตัวเองแบบ แย่ครับดูในสายตาคนอื่นอะไรอย่างงี้
ก็แต่ก่อนจะเป็นคนที่มีน้ำหนักเยอะมากค่ะ 102.8 ค่ะ แล้วก็เวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็คือจะไม่สวยเหมือนคนอื่นเขาอะมันเผไปหมดเลยอะ
ก็จะปวดหัวเข่าอย่างเงี้ยค่ะ เดินไปไหนก็จะลำบากทำอะไรก็อืดอาด มันไม่รวดเร็วเหมือนคนปกติ
บางครั้งอะค่ะ น้ำหนักเรามันเป็นอุปสรรคในการได้รับโอกาสต่างๆอะบางทีแบบความสามารถเราถึงแต่เราโดนตัดโอกาสเพราะเพียงแค่ว่าคำว่าอ้วนน่ะค่ะ
พยายามลดน้ำหนักด้วยตัวเองออกกำลังกายแต่ว่า มันก็ยังไม่ถึงเป้า มันก็ขึ้นๆลงๆก็เลยมองหาว่าอะไรที่จะพอช่วยเราโดยที่ปลอดภัย
ไขมัน หยุด ถึงเวลาระเบิดไขมันทิ้งไป ลดจริง 15.6 กิโลกรัม ภายใน 4 สัปดาห์ ทำได้จริง คุณทศพล ไซบุญจันทร์ ผู้ชนะการแข่งขันลดความอ้วน GoodbyeFat เปลี่ยนชีวิตพลิกไซส์กับ 3+ Active Blox and Slinn ระเบิดไขมัน ลดน้ำหนักได้ 15.6 กิโลกรัม ภายใน 4 สัปดาห์ คว้าเงินรางวัล 100,000 บาทไปครอง
ส่วนมากจะกินพวกสลิมครับก็คือกินทานสลิมก่อนแล้วก็ ออกกำลังกาย หลังจากนั้นมาถ้าก็จะทานมื้อเช้าหนักก็จะทานบล็อกแป้งครับแล้วก็ พอช่วงเย็นก่อนจะไปออกกำลังกายก็คือจะทานสลิมอีก2 เม็ดครับ ไม่เคยคิดเลยครับตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้ามาแล้วก็ พลาดมาตลอดก็ไม่เคยคิดครับว่าจะมาได้รางวัลในวันนี้ดีใจมากครับตอนที่ได้รางวัลพูดอะไรไม่ออกเลย นั่งยืนนิ่งเงียบ มันตื่นเต้นด้วยครับ
3 Plus Active Block ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนัก เน้นการบล็อกแป้งจากอาหารใหม่ที่ทานเข้าไปไม่ให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาล จึงทำให้ร่างกายสามารถนำไขมันเก่ามาใช้เป็นพลังงาน มีไฟเบอร์ช่วยให้อิ่มเร็วขึ้น 3 Plus Active Slinn ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก เน้นเร่งการเผาผลาญไขมันเก่าที่สะสมอยู่ในร่างกาย กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อ ช่วยลดน้ำหนักให้ได้ผลเร็วขึ้น เมื่อหยุดทานจะไม่กลับมาอ้วนอีก พิเศษ วันนี้ 3 Plus Active Block and Slinn อย่างละ 1 กล่อง ปกติ 5,000 บาท ลด 50% ลดเหลือ 2,500 บาท หรือ 3 Plus Active Block and Slinn อย่างละ 2 กล่อง จากปกติ 10,000 บาท ลดเหลือ 4,500 บาท ฟรีสร้อยไข่มุกมูลค่า 2,900 บาท เชื่อหรือไม่ เอวลดไป 27 เซนติเมตรภายใน 4 สัปดาห์ คุณปาริชาติสุนทร และคุณภาสกรพรหมจันทร์ ผู้ชนะเลิศรางวัล Jeans Lover ในการแข่งขันลดความอ้วน GoodbyeFat เปลี่ยนชีวิตพลิกไซส์กับ 3 Plus Active Block and Slinn ทำได้จริงในเวลาแค่ 4 สัปดาห์ เอวลดไป 27 เซนติเมตร ตอกย้ำความสำเร็จจากผู้ใช้จริงอีกมากมายที่ 3 Plus Active Block and Slinn ได้ช่วยระเบิดไขมันทิ้งไป หุ่นดีขึ้นและไม่กลับมาอ้วนอีก พิเศษ วันนี้ 3 Plus Active Block and Slinn อย่างละ 1 กล่อง ปกติ 5,000 บาท ลด 50% ลดเหลือ 2,500 บาท หรือ 3 Plus Active Block and Slinn อย่างละ 2 กล่อง จากปกติ 10,000 บาท ลดเหลือ 4,500 บาท ฟรีสร้อยไข่มุกมูลค่า 2,900 บาท สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่ www.slimmex.com facebook.com/smartlife หรือโทร 092-808-0800 3 Plus Active Block and Slinn แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล